กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Moto Street TH นี่นะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Demon 165 GN เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือจะมาอัปเดตว่า วันนี้เนี่ยหลังจากที่เราล้างรถไปแล้วเนี่ย ตอนนี้คือเพิ่งล้างรถเสร็จนะครับ สภาพอากาศก็ยังค่อนข้างโอเค แต่ว่า ฝั่งนู้นตั้งเขามาแล้ว ตอนแรกที่ยังไม่ได้ล้างก็ ไม่มีเมฆเลย ไม่มีเมฆฝนแม้แต่นิดเดียวพอล้างเสร็จปุ๊บตั้งเขามาแล้ว ก็นี่จะให้ดูนะครับ นี่คือรถสภาพรถ หลังจากล้างเสร็จ หลังจากที่ไม่ได้ล้างตั้งแต่ปีที่แล้ว ลุยน้ำฝนในกทมมาก็เยอะนะครับ นี่ฮะให้ดูด้านในไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันปรับแสงให้ไหมอ่ะ เนี่ยฮะแต่ว่าคาบูยังไม่ได้เอาออกมาล้างนะ เหมือนว่าจะโดนน้ำยาไปหน่อยนึง นะครับ เนี่ย ค่อนข้างยังใหม่กิ๊กอยู่เลย เยี่ยมอยู่เลยครับ ก็จะมีตรงนี้ครับที่สีถลอกไปบ้างเพราะว่า ตอนแรกเราใส่ที่ปิดตรงนี้ไงหลังๆคิดว่าเอาออกดีกว่ามันจะได้ ลู่ลมขึ้นนะครับ ก็จะถลอกหน่อย มีรอยถลอกจาก เขาเรียกอะไรฟิวเจอร์บอร์ดนิดนึงนะครับ ก็จะมีตามซอกที่ยังล้างไม่หมดนะครับเช่นแบบนี้นะครับแล้วก็พวกอย่างเงี้ย ก็จะล้างไม่หมดนะครับ ตรงนี้ จุดที่เปื้อนประจำนี่ก็จะล้างออกหมดนะครับ หาล้อหรืออะไรก็ล้างหมดเรียบร้อย ตรงนี้นี่ยังเงาเลย เนี่ย นี่ เงามาก นี่คือฝั่งขวาโคตรเงา นี่เดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับ รู้สึกว่ามันเงามากเลยนะ นี่คือคาร์บอนเดิมที่เขามาให้อันนี้คือคาร์บอนที่เราไป หุ้มเพิ่มนะครับใครที่อยากรู้การหุ้มก็อยู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้นะ อันนี้ก็ นี่ กลุ่มทั้งสองกลุ่ม กลุ่มที่3นะครับ มีหมดอยู่ประมาณ3กลุ่มนะครับบนรถคันนี้เนี่ย นี่ตรงนี้ก็ยังใหม่นะข้างล่างนี่ก็เป็นรอย ที่คราบดินที่เราล้างออกมานะครับก็จะมีตรงนี้นะครับที่ยัง ล้างไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับต้องแกะออกมาล้างอ่ะ ค่อนข้างยุ่งยาก นี่ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่นะ เอี่ยมทั้งคันเลย โดยเฉพาะตรงนี้ ภูมิใจนำเสนอ โคตรใหม่ นี่ ข้างหลังก็ยัง ใช้ได้โอเค โอ้เบาะร้อนมากนี่ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมยังใหม่ กิ๊กทั้งคัน คนที่สงสัยนะว่าเราใช้อะไรล้างนะครับ ก็ตอนแรกก็จะเป็นภายนอกนะครับ ชุดสีพวกนี้ก็จะเป็นน้ำสไลด์นะครับ ใส่ฟ็อกซี่ล้างแล้วก็ ตัวพวกห้องเครื่องนี้ก็จะเป็น95 95ผสมกับสไลด์นิดนึงแล้วก็ เป็ดนะครับ เป็ดนี่ใส่แค่ นิดเดียวพอ ประมาณ1/10ของ 95 นะครับ แล้วก็ส่วนสไลด์นี้ก็ใส่สัก 4/10ของ 95 เหมือนกัน ถ้าใส่มากเกินไปถ้าใส่เป็ดมากเกินไปมันก็จะเป็นคราบขาวๆนะครับ คราบขี้เกลือคราบขาวๆ โอเคก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ มาอัปเดตว่าล้างรถแล้วนะ ของคนที่บอกว่าพี่แม่งไม่ล้างรถเลยเนี่ยคลิปนี้ล้างรถให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ